ตอนนั้นก็ยังพูดภาษาอังกฤษอะไรไม่ได้เลยก็ส่งไปทิ้งไม่นู่นเลย
หรอ
ไปกับใครก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วยังไงไป
ไม่มีตั๋วขากลับนะมีแต่ขาไป <laughs> จริง
ไปแล้วไม่ได้กลับ
เดี๋ยวแม่คอยดูนะเดี๋ยวไปเอาเป็นสูตรของเอเชียให้ดูจะทำให้ได้เงินได้มากกว่าแอลอีกตอนนั้นไม่มีตังค์เลยจ้ะตอนพูดอะ <laughs> พูดไปก่อนก็ว่ากัน
จะกลัวพี่ทำไมเราก็เป็นคนเหมือนกันเรามีสองมือเหมือ่นกัน
นี อุ้ยหล่อขนาดนี้เลยเหรอ
คือแบบน่ารักมากใช่ใช่ตอนนั้นเนี่ยไม่กินแอลกอฮอล์มาเจ็ดปีละยกบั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 ก
<laughs> ไอ้เหี้ยโคตรไม่โคตรไม่เชื่อเลย
เก็บกดแหละ สวัสดีค่ะ POPCAST GOLF นะคะ อี พี นี้ special มากๆนะคะ นาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักโปรปลาย พัชรจุฑา คงกระพันธ์ค่ะ โปรที่คว้าแชมป์มาแล้วถึง สี่สิบสอง รายการค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ โปรปลาย พัชรจุฑา คงกระพันธ์นะคะ เล่นอ่ากอล์ฟอาชีพมา สิบหก ปีแล้วค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็ยังเล่นอยู่ในเอเชีย แล้วก็จะไปเฉิดฉายใน เค LPGA หวังว่านะคะในปีหน้า
เค LPGA คือ Korean Tour
Korean Korea Tour ใช
ค่ะ
่
พี่ปายอ่ะเราเราหนูขออัปเดตเรื่องราว ตอนนี้คือ plan พี่ปายจะไปคิวที่เกาหลี
คิวจริงๆ ตอนนี้มีอ่า National Qualify ที่เมืองไทย
อืม
จัดที่อ่า Phoenix Bangkok เนี่ยปลายเดือนนี้ค่ะ ก็เนี่ยช่วงนี้จะเริ่มกลับมาฟิต แล้วก็ฝึกซ้อมหนักๆ เพราะว่าอ่ารายการนี้ก็ถึงจะเป็น Qualify แต่ก็เป็นการอีเวนท์ที่สำคัญ เพราะว่าเราอยากจะได้ tour card ในการเล่นเกาหลีในปีหน้าเพราะเราชอบบรรยากาศในทัวร์
อือหือ
เพราะว่าสองในปี สอง ปีมาเนี่ยคือเรามีโอกาสที่ได้ไปได้ exemption จาก World Ranking แล้วก็จากที่เราไปชนะมานะคะ
อือหือ
ไปจอยที่ Hana Bank ที่ที่ประเทศเกาหลี
อืม
แมตช์ Hana Bank รายการใหญ่อะเนาะ
ค่ะ
แล้วเราจบอันดับที่ดีๆ เรารู้สึกว่าเออบรรยากาศในการเล่น แล้วก็ด้วยระยะสนามด้วยด้วย player อะไรเงี้ยเราสามารถที่จะสู้เขาได้แล้วก็อีกอย่างเงินรางวัลค่อนข้างสูง เราก็รู้สึกว่าอยากขยับขยายนอกจากการเล่นในไต้หวันแล้วก็ไทยค่ะ
อืม อืม พี่ปายไต้หวันพี่ปายได้แชมป์กี่รายการนะคะ
ไต้หวันนะแข่งมาเอาเต็มๆเลยไหมแข่งมาสองปีเต็มๆมาได้สิบสิบรายการ
อือฮึ
อันนี้สองปีครึ่ง
อือฮึ
สองปีครึ่งชนะไปสิบ สิบ สิบรายการค่ะ เป็นรายการใหญ่อยู่สี่รายการ
อยากรู้ว่าสิบรายการเนี่ยได้เงินรางวัลเท่าไหร่ไอ้ที่ชนะเคยนับ้ปะ
โอ ไม่เคยนับแต่ก็จะดูบัญชีเกี่ยวกับแบบ total <laughs> แต่ก็จะดูบัญชีเกี่ยวกับว่าโอ้ถ้าไต้หวันเหรอ
<coughs> ปล่อยกู้ไหม
ปีก็หนึ่งเฉพาะไต้หวันที่ชนะใช่ไหมก็น่าจะหลายสิบล้านอยู่
สิบรายการหลายสิบล้าน อืม
ใช่ มันมันมันมีมันมีตัวที่ไม่ชนะด้วย เพราะว่าเราก็เล่นอยู่top top ตลอดอะไรเงี้ยที่ที่ไต้หวัน
อ๋อ พี่คือแบบ top ห้า top ห้าตลอดเลยในไต้หวัน
ก็ก็มีไม่ top บ้างแต่ก็ก็พยายามเล่นให้ดีที่สุดอะค่ะ เพราะไต้หวันเหมือนเราก็
ค่ะ
เริ่มคุ้นเคยกับสนามบรรยากาศที่นู่นแล้ว
อือหือ
แล้วก็รู้สึกว่าเออเล่นสบายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยไม่ได้เครียดมากเรื่องเรื่องผลลัพธ์
อืม แต่แปลว่าตอนเนี้ยอยู่ที่เอเชีย happy กว่า
อืมมันมันแน่นอนอยู่แล้ว
ไหม
เพราะว่ามันหนึ่งมันมันรู้ว่าเราจะได้กลับบ้านมาเมื่อไหร่การบ้านมันไม่มีอะไรที่ดีสู้อยู่บ้านเราอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นพี่ก็ชอบอยู่บ้านแล้วก็หนึ่งหนึ่งคือพอเราโตขึ้นเนี่ยเราอยากจะแบบ balance ชีวิตอะเนาะ
อือหือ
นอกจากการแข่งขันเด็กๆเนี่ยก็คือทุกอย่างทุ่มเทแบบกอล์ฟร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เราก็ balance เรื่องครอบครัวเรื่องชีวิตเอ่อเขาเรียกว่าอะไรกอล์ฟมันให้มันมีชีวิตอะก็คือแบ่ง balance คือกีฬาชีวิตครอบครัวแล้วก็การดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยคือต้อง balance ให้หมดมีความสุขเพราะว่ามันคือกอล์ฟมันไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตมันก็เป็น part หนึ่งที่เอ่ออาชีพหนึ่งที่เราก็ต้องมันให้ให้มันทั้งหมดไม่ได้อะก็คือเราก็ต้องแบบให้ชีวิตตัวเองมีความสดชื่นบ้างเพราะว่ากอล์ฟเนี่ยกอล์ฟอาชีพมันต้องเราต้องอยู่กับมันยาวๆอะ
อืม ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเราไปซีเรียสกับมันมากมันก็มันก็ไม่ work หรอกเพราะว่าเราเราก็รู้สึกว่าเราเคยผ่านช่วงเวลาที่แย่ๆเวลาเราทุ่มเทมันมากๆมาแล้วเราก็รู้รู้แล้วว่าเราต้องจัดการกับตัวเองยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เราเนี่ยมันก็เลยรู้สึกแข็งแกร่งเนาะตอนตอนนี้เราก็เลยรู้สึกว่าทุกอย่างมัน
เบิร์นเอาท์เนาะ ค่ะ
perfect มากๆ
อือฮึช่วงที่แย่ๆของพี่ปายคือช่วงไหนคะ
อู้ตอนก่อนโควิดไงที่กลับมาปีสองพันสิบเก้า
อืม
คือตัดสินใจว่าปีนั้นจะเป็นปีสุดท้ายที่เล่น L
อือฮึ
โดยที่ไม่บอกใครเลยจริงๆอ่ะพี่ก็เล่นปีสองพันสิบเก้าอ่ะดีก็ยังมีแบบอ่า status ในการเล่นปีต่อไปสองพันยี่สิบนะแต่ว่า
อืม ตอนนั้นพี่ปายเล่นอยู่ใน LPGA มาแล้วปีที่แปด
ปีที่แปด
โอ้โห
ใช่เข้าปีแรกตอนปีสองพันสิบสองอ่ะ
อือฮะ
สิบเอ็ด สิบสองเพราะว่าช่วงนั้นยังเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไร conditional status ก็คือได้เล่นบ้างแต่ว่าได้ได้เล่น full card นี่จะเป็นสองพันสิบสอง สิบสามอะไรประมาณเนี้ยค่ะเออเราเราเล่นมาแปดปีจริงๆมันเป็นทัวร์ที่ดีนะได้ประสบการณ์แต่อาจจะไม่ได้เงินรางวัลอาจจะไม่ได้ดีเท่ายุคนี้
อือฮึ อืม
แต่ว่ามันก็ถือว่าเป็นเงินรางวัลสูงสุดของโลกเนาะที่ผู้หญิงทุกคนอยากไป
ค่ะ ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยเราไปตรงนั้นเนี่ยมันมันตะเกียกตะกายมากเพราะว่าเราเป็นยุคแรกๆเลยที่ที่ไปเปิดทางปูทางให้แบบเออว่ามันเข้าไปได้เข้าไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ายุคนั้นมันเคยมีคนบอกเราว่าแบบ
อือฮะ
<coughs> ตอนเด็กๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เพ้อฝันเราเพ้อเจ้อมากเวลาแบบเราอยู่เราโตต่างจังหวัดเราอยู่ขอนแก่นเนาะเพ้อฝันและเพ้อเจ้อมากที่จะแบบอยากไปเล่นทัวร์ระดับโลกอย่างนั้นแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเราเรามีความฝันน่ะเราก็อยากทำให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
ก็ครอบครัวก็เห็นตรงกันว่าแบบสู้ก็สู้ไปด้วยกันน่ะก็คือตอนนั้นก็ยังพูดภาษาอังกฤษอะไรไม่ได้เลยก็ส่งไปทิ้งไว้นู่นเลย
รอ
ไปกับใครก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วยังไงไป
ไปส่งไปให้แล้วก็บอกว่าสองเดือนกลับแต่ไม่มีตั๋วขากลับนะมีแต่ขาไป <laughs> <laughs> จริง
ไปแล้วไม่ได้กลับ
ของแท้เลย <laughs> ของแท้เลย
<laughs>
<laughs> ร้องห่มร้องไห้ตอนไม่รู้ไม่มีตั๋วกลับ
เหรอ?
ใช่แต่ก็อยู่อยู่มาจน <laughs> อยู่มาได้อะ
เก
อยู่มาได้เออ
่ง
สั่งสั่งเอาหงอาหารกินได้
แรก ๆ สั่งอาหารไง?
จริง ๆอ่ะเราไม่ต้องเก่งอะไรมากมายหรอก เราแค่เอาชีวิตรอดเอาตัวรอด
อือฮึ
<laughs> แค่เนี้ยพี่ว่ามันเป็นที่สุดของมนุษย์แล้วแหละ
ค่ะ
<laughs> เราก็เอาตัวรอดมาได้จนถึงทุกวันเนี้ย
ๆ อะฮะเออๆ
มันก็เป็นอะไรที่ยากนะ มันเหมือนเป็นประสบการณ์ที่ที่เราไม่เคยเจอมาก่อน เพราะเราแบบอยู่กับครอบครัวแบบโอ้โหติดกันเลยตลอดอะสมัยเด็กๆอะเนาะแล้วเราก็ต้องไปเผชิญโลกด้วยตัวเอง
อืม
รู้สึกว่า เออ แต่ว่าคนเราอะอยากจะประสบความสำเร็จ ที่ไหนตรงไหนอะเราต้องเอาตัวไปอยู่ใกล้ตรงนั้นมากที่สุด อันนี้พี่เชื่ออย่างนั้นนะเพราะว่าถ้าเกิดเราอยากเล่น
ค่ะ อืม
LPGA LPGA อยู่อเมริกา แต่คุณฝึกซ้อมที่ไทย คุณอยู่ที่ไทยต่อให้คุณเก่งแค่ไหน คุณไม่ พี่ว่ามันการการการปรับตัวมันมันต้องใช้เวลาทุกอย่างแหละในชีวิตมันไม่ใช่แค่แค่กอล์ฟหรอก
Environment มันต่าง
ทุกอย่างต้องปรับตัวสภาพแวดล้อมอาหาร
ค่ะ
แล้วก็คนแล้วก็หลาย ๆ อย่างอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ว่าแต่พันหญ้า
อืม
พันหญ้ามันก็คนละรูปแบบอะไรอย่างเงี้ยคือทุกอย่างมันมันต้องไปอยู่ตรงนั้นที่สุดถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ค่ะ
พี่ก็คิดคิดอย่างนั้นแหละก็เลย ก็เลยไปทุ่มเทแต่ปีแรกพี่ก็ไม่ได้อะไรมากลับมาเลยนะหมายถึงว่า
อือ ๆ
ก็ไม่ได้การ์ดก็คือไปไป train เฉยๆอยู่ที่ปาล์มสปริงตอนนั้น ก็หกเจ็ดเดือนก็หลายเดือนน่ะก็ก็ train อยู่ที่นั่น
คือไปซ้อมเหรอคะ?
วิ่งไปซ้อมกับกับโปรกับโค้ชฝรั่งคนหนึ่งที่เขายังไม่รู้เลยว่าประเทศไทยอยู่ตรงไหนของโลก <laughs> จริงคือแบบ
ฮัลโหลจริงเหรอ?
ฮัลโหลขี่ช้างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นั่นแหละแล้วเขาก็เขาก็เขาก็เป็นคนที่ดีนะ
<laughs>
เป็นเป็นฝรั่งเป็นเป็นเป็นฝรั่งที่ดีที่เขาก็แบบมีใจที่อยากช่วยเราเห็นศักยภาพเราพาไปซ้อมตื่นเช้าก็วิ่งขึ้นภูเขาทุกวันน่ะศูนย์องศาต้องใส่อันนี้ปิดหูแบบชาแบบปวดกระดูกไปหมดมันหนาวมากเพราะเราแบบไม่เคยเจออะไรที่แบบ
อือๆ อ๋อ ค่ะ อืม
หนาวขนาดนั้น เพราะว่าเราแข่งก็คือตอนสมัยก่อนเราพี่ก็เล่นทีมชาติมาใช่ไหมพี่ติดทีมชาติได้สิบสามอะไรอย่างเงี้ยก็เล่นทีมชาติก็ไปไปมามาเลยแต่อันนั้นก็คือการไปอยู่การไป
อืม
train น่ะมันคนละรูปแบบ เออมันก็มีความยากตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยสู้กับตัวเองอะไรสู้ความ
อืม อืม
homesick คือก็ผ่านมาหมดนะ
ค่ะ
อืม
ย้อนกลับไปเรื่องที่พี่บอกว่า ช่วงยากลำบากของพี่ตอนที่เล่น L
หืมช่วงยากลำบากนะครับน่าจะเป็นตอนที่อยากจะกลับมานั่นแหละ แล้วกลับมาโควิดพอดี
อืม
<laughs> โชคดีจริง ๆ
<laughs> หมายถึงตอนนั้นคืออยากกลับมาแข่งในไทยเหรอ หรือว่า
<laughs> ไม่ drop ไว้ drop ไว้เฉยเดือนหนึ่งเอ้ยปีหนึ่ง
คือแค่อยากกลับบ้าน อ๋อ
แล้วโควิดพอดีจริงๆมันเป็นช่วงชีวิต ซึ่งปีสุดท้ายนั้นเราก็รู้สึกว่า เออเบรกก่อนว่ะไม่ไหวแล้ว mental แบบเอ่อสุขภาพจิตเริ่มไม่ดีละ
อืม
กลับไปพักก่อนสักปีอะไรเงี้ยเขามาตามให้พี่จ่ายค่า member L เราก็รู้สึกว่าไม่เอาละทิ้งเลย จริงๆจ่ายจ่ายยังเล่นได้นะบางแมตช์อะไรเงี้ยไม่เอาเลย
อืม
เทเลยโอ้โหพ่อจริงๆคุณแม่พี่ก็รู้สึกว่าเสียใจนะอะไรเงี้ย แต่พี่บอกกับเขาคำหนึ่งตอนที่บอกมันก็ไม่รู้หรอกว่าแบบจะทำได้หรือเปล่า
อืม
แล้วก็บอกเขาว่า เดี๋ยวแม่คอยดูนะ ไปเล่นเอเชีย เดี๋ยวไปเอาเป็นสุดของเอเชียให้ดู จะทำให้ได้เงินได้มากกว่า L อีก
โอ้
ตอนนั้นไม่มีตังค์เลยจ้ะตอนพูดอะ
<laughs> พูดไปก่อน
พูดไปก่อนค่อยว่ากัน
<laughs>
<laughs> ไม่แต่นั้นก็รู้สึกว่าแบบมันไม่ยากเท่ากับตอนที่ก้าวขึ้นมาเป็นนักกอล์ฟอาชีพแล้วอะพี่ว่าตรงนี้ยากสุด
อืม
ว่าคุณต้องแบบดูแลตัวเองอะต้องต้องต้องเลี้ยงตัวเองใช่
Maintain ใช่ไหมคะ
มันมันไม่ง่ายนะที่จะมาเป็นนักกีฬาอาชีพแล้วก็หาเงิน เราต้องไม่เปรียบเทียบกับคนที่ประสบความสำเร็จมากๆ เราต้องเปรียบเทียบกับเป็นคนทั่วไปที่แบบอยากจะมาเล่นกอล์ฟอาชีพเนี่ย
ค่ะ อืม
มันมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะอยู่กับอาชีพนี้ เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันสูงมาก โดยเฉพาะถ้าคุณอยู่ในเมืองไทยเนี่ย
ค่ะ
คุณมีแต่เรื่องที่ต้อง spend ออกจากบ้านคุณต้องเสียเงินละ
อืมๆๆ
อืมไม่ว่าค่าสนามมันไม่ได้ มันประเทศไทยไม่ได้มีการ support ในเรื่องค่าใช้จ่ายในการออกรอบหรืออะไร พี่ว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คือไม่ support
ค่ะ
คือเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณทรัพย์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆในการที่จะพัฒนาศักยภาพของของนักกีฬา แต่ยุคเนี้ยพี่พี่เห็นนักกีฬารุ่นใหม่เงี้ยก็มีฐานะมากขึ้น
อืม
แต่ถ้าย้อนกลับไป ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วอ่ะ มันมันแทบมันมัน zero มากนอกนอกจากคุณที่จะแบบเล่นสนามทหารอะไรเงี้ยมีการ support ที่ดี
เนาะ ค่ะ
ลูกลูกลูกกอล์ฟขายเป็นถาดไข่ไก่อะถาดละห้าบาทเงี้ยเราตีได้
หนูหนู หนูเจอจุดนั้นมาเออๆๆๆ
อันเนี้ยอันเนี้ยเราสู้ได้อะไรเงี้ย
ค่ะ
ยังโชคดีความโชคดีของเรารู้สึกว่าสมัยก่อนจะรู้สึกว่าการโตต่างจังหวัดมันเป็นอะไรที่แย่เพราะว่าโอกาสจะอยู่ในกรุงเทพ
ค่ะ
แต่พี่ว่ายุคเนี้ยเด็กต่างจังหวัดอ่ะมันจะมีโอกาสมากกว่าเพราะหนึ่ง
ต่างจังหวัด ใช่เพราะถูกกว่าเยอะ
ใช่มี facility ที่พร้อมมีการ support ที่ดีเพราะต่างจังหวัดเนี้ยมันพี่ว่าด้วยหน่วยงานราชการแบบสนามของราชการเนี้ยเขาก็จะค่อนข้างสนับสนุนเนาะ
ค่ะ
ซึ่งพี่รู้สึกว่าขอบพระคุณกับผู้ใหญ่ที่เขาเห็นความสำคัญทางด้านกีฬาตรงนี้ด้วย
อืม
ค่ะมันมันมันจำเป็นมากที่เราจะสร้างนักกีฬาคนคนหนึ่งมันไม่มันไม่ง่ายเลยมันต้องมันต้องปูพรมมาตั้งแต่ตั้งแต่เด็กใช่พี่ว่าโอกาสในต่างจังหวัดนะพี่ว่าที่โตๆมาเนี่ยเด็กต่างจังหวัดมันเลยมีโอกาสไงเพราะว่าหนึ่งการที่จะซ้อมกอล์ฟให้มีคุณภาพเนี่ยคุณจะไปซ้อมสนามในกรุงเทพแล้วคนตอนเนี้ยมันกอล์ฟเป็นกระแสที่คนเล่นกอล์ฟเยอะมากแล้วโหประดาประดังอยู่ในสนามกอล์ฟจะซ้อมกอล์ฟมีสมาธิกี่โมงคือพอเราก้าวมาถึงวัยเนี่ยปีนี้พี่ก็สามสามแล้วจะสามสี่พี่ก็คิดว่าคุณภาพของการซ้อมมันสำคัญกว่าปริมาณที่เราเราจะต้องอัดในแต่ละวันคือสมัยก่อนเนี่ยพันลูกก็คือ
อืม อืม อือๆ ๆ ๆ อืม
basic มากคือเดี๋ยวนี้แต่ก่อนเวลาลูกมาวางสิบถาดหายใจก็หมดแล้วพูดอย่างนี้อันนี้เป็นเรื่องจริงเพราะเพราะพี่ตีลูกแบบตีเร็วมากอะแล้วก็ตีลูกแต่ตั้งใจนะแต่ก็คือเร็วก็คือเป็นคนที่ตีเร็ว
พี่ตีครั้งละพันลูกเลยเหรอเมื่อก่อน
ใช่
ฮะ
สามสิบถาดอะ
พันลูก ฮะ
จริง
สามสิบถาดคือหนูทั้งเดือน
<laughs>
<laughs> พี่คือวันเดียว
แต่ว่าพี่เป็นคนที่ชอบฝึกซ้อมกอล์ฟอยู่แล้วเอาจริง
อืม
อันนี้น่าจะเป็นความโชคดีเพราะว่าเป็นคนที่ชอบชอบการซ้อมชอบตีกอล์ฟอะต่อไปแบบคิดว่าเออแก่ไปเลิกไปทำอะไรก็คงตีกอล์ฟแหละคงก็คงตีไปเรื่อยๆอืมแต่มันก็กลับกลายเป็น
อืม พี่แบบดูชอบจริงแบบว่า
moment ที่แบบว่าเออแข่งไปด้วยได้ตังค์ไปด้วยโอ้โหมันกลายเป็นเรื่องที่โชคดีนะ
ค่ะ
เพราะว่าบางคนต้องหนีงานเพื่อมาตีกอล์ฟถูกปะแล้วกลับไปทำงานแต่ว่างานเราอยู่ในนี้เลย
อา ค่ะ อื
แล้วมันก็กลายเป็นเป็นความชอบแต่เวลาอย่าลืมว่าพอมันเป็นอะไรที่
ม
become a professional เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่ว่าต้องต้องกลับไปตอนต้นว่าแบบมันไม่ง่ายหรอกกว่าจะแบบเราจะมามีความมีความชิลแล้วก็สามารถอ่า
อืม
perform ได้เนี่ยมันต้องทุกอย่างต้องอาศัยประสบการณ์ทุกอย่างจริงๆมันมันไม่มีใครที่ไม่มีประสบการณ์แล้วจะมาแบบมันอาจจะมาได้ค่ะบางบางครั้งบางคราวแต่กอล์ฟเนี่ยหัวใจสำคัญคือคุณจะยืนระยะได้ยังไงให้มันอยู่นิ่งๆได้อย่างนี้หาได้ตลอดส่วนใหญ่ชนะปุ๊บก็ลงชนะก็ลงเราก็จะอยู่อย่างเงี้ยไม่หนึ่งก็สองไม่สองก็สามคือหลายคนมันอาจจะมองเราว่าแบบเออเราเล่นทัวร์เล็กลีกเล็กแต่ว่าจริงๆแล้วความสำเร็จของเรามันต่างกันเรามีเป้าหมายของตัวเองเราก็จะไม่เราก็จะไม่ได้โฟกัสหรือฟังคำคนมากเท่าไหร่เพราะว่าเราเรารู้ว่าเราต้องทำอะไรคนอื่นไม่มารู้กับเราหรอกเพราะฉะนั้นให้โฟกัสที่ความรู้สึกตัวเองสำคัญที่สุดว่าเออเราอยากอยู่ตรงไหนเรามีเป้าหมายกับตัวเองชัดเจนแค่ไหนเอ่อพอมีเป้าหมายชัดเจนปุ๊บการกระทำคุณปฏิบัติตามในไปตามไปสอดคล้องกับเป้าหมายที่คุณต้องการไหมอันเนี้ยมันสำคัญมากคุณอยากเก่งคุณอยากชนะแต่คุณไม่ซ้อมเลยคุณออกรอบคุณไม่เช็คสวิงคือทุกอย่างมันก็ไม่มีประโยชน์
อืม อือๆๆ อืม ค่ะ อือฮึ อือฮึ อือๆ อืม อืมมันสวนทางกัน
อืม มันสวนทางกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันต้องสอดคล้องกับเป้าหมายที่คุณต้องการ
ค่ะ ค่ะ
การกระทำภาคปฏิบัติอืม
อืม
มันแบ่งเป็นหลายช่วงนะพี่ว่าทุกความสำเร็จมันมีความหมายสำหรับพี่มากอยู่แล้วอะตั้งแต่เยาวชนแต่ว่าแบบสมัยก่อนเรารู้สึกว่าพอเรา
อือฮึ
turn pro มาเยาวชนมันก็เป็นแค่ช่วงชีวิตช่วงหนึ่งแค่นั้นเองไม่ว่าจะเป็นตอนซีเกมเนาะพี่เอาจริงพี่ถือว่าเป็นชุดประวัติศาสตร์ทุกรุ่นเลยนะตั้งแต่ซีเกมแล้วเป็นกวาดสี่เหรียญทองเป็นยุคแรกเล่นกับมุกเล่นกับโบพันธกาเนาะแล้วผู้ชายก็จะมีพี่อาร์มพี่ทีมพี่โมธัญกรอะไรอย่างเงี้ยยุคนั้นก็จะเป็นยุคแรกแข่งที่โมนาซาสี่ใช่กวาดสี่เหรียญทองบุคคลหญิงบุคคลชายทีมหญิงทีมชาย
ค่ะ สีเหรียญทอง ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดที่ไปเล่นก็คือปีสองหางโจวอะเอเชียนเกมเป็นสมัยก่อนเอเชียนเกมเป็นอะไรที่แบบมันไม่สามารถไปเก็บเหรียญได้เลยเพราะว่ามันใหญ่อะ
อ
มันมันมีทั้งแบบเกาหลีญี่ปุ่นเนาะที่เราแบบโอ้โหคู่แข่งขันตึงมากมองย้อนกลับไปวันที่เราพอเราชนะบ่อยๆเยอะๆเรารู้สึกว่า
ืม
ไอ้ที่เราล้มเหลวอะมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของชีวิตที่ทำให้เรามีวันเนี้ย
อืม
อืม คนเรามันแพ้เยอะกว่าชนะอยู่แล้วค่ะป๊อป
ค่ะ
มัน มันไม่สามารถที่จะแบบชนะได้ตลอดหรอก
ค่ะ
สิ่งที่พี่โฟกัสได้คือทำมันต่อไป อืม สู้มันต่อไป
อืม
มันไม่ชนะแล้วคุณจะแบบลอยตัว มันไม่มี เพราะว่าอาชีพมันยืนอยู่อีกยาวๆ มีทัวร์นาเมนต์ทุกอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย ชนะไปก็ต้องสู้ใหม่อยู่ดี
อืม
อืมเพราะฉะนั้นพี่ให้ความสำคัญกับ
อืม
เอ่อ วินัยเนาะ ไม่ได้ ไม่ได้ยึดติดกับชัยชนะ เพราะว่ามัน พี่ว่าการยึดติดกับชัยชนะมันจะเป็นตัวทำลายเราด้วยแหละ ทำให้เราไม่ได้ไปสู่เป้าหมายหรือเป็นตัวเราที่ดีขึ้น
ค่ะ อืม
อืม แต่การไปเป้าหมายดี แต่ว่าพี่ พี่ว่าถ้าให้พูดตอนนี้ก็คือวงการกอล์ฟเนี่ยมันเปลี่ยนไปมาก เพราะว่าเดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่เนี่ย คือแข่งเยอะเนาะ แบบเยาวชนอะไรอย่างเงี้ย มีการปั้นเยาวชนเยอะ พี่ไม่อยากให้นักกีฬาติดพ่อแม่ผู้ปกครองเนี้ย อย่าไปติดกับชัยชนะมาก
ค่ะ
เพราะว่ามันยังไม่เริ่มต้นอะไรเลย มันเป็นอยากให้เขาสิ่งที่เขาเรียนรู้ได้ในวัยเด็กก็คือ
อืม
หนึ่ง ความมีน้ำใจนักกีฬา รู้ว่ากีฬากอล์ฟเป็นกีฬาที่ดี เป็นการฝึกวินัย ฝึกมารยาท ฝึกความเป็นเจนเทิลแมน เนี่ยเนาะอันนี้สิ่งที่เขาต้องเรียนรู้
อือฮึ
มันไม่ใช่ว่าคุณจะต้องชนะในเยาวชน มันไม่ได้หมายความว่าคุณจะประสบความสำเร็จในทางอาชีพเลย
อืม
มันไม่ได้ตัดสินเลย เพราะว่าในยุคที่พี่อายุน้อยๆเนี่ย พี่ไม่ใช่เด็กเก่งเลย
จริงเหรอ?
แต่ว่า แต่ว่าก็คือ ก็เล่นได้ก็ชนะบ้างแพ้บ้าง แต่ว่าก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้น มันมีคนเก่งกว่าพี่เยอะ
ค่ะ
แต่วันนี้มันเลิกไปหมดแล้ว เพราะว่าพอมาถึงอาชีพเนี่ย
อืม
มันก็ยัง มันคงมีสายอาชีพหลาย หลายคนมีธุรกิจที่บ้านรองรับนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย แต่เรารู้สึกว่าเราก็ยืนมาในวงการกอล์ฟอาชีพเนี่ยนานพอสมควร
ค่ะ
เราก็เลยเข้าใจว่า เออ ตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยมัน process มันเป็นยังไง การฝึกซ้อม แล้วก็เป้าหมายของพ่อแม่อะไรเงี้ย เราไม่อยากให้กดดันเขามาก ใช่ เพราะว่ากีฬานี้มันเป็นกีฬาที่ยาวนานมากๆเลย เล่นจนกว่าคุณจะเล่นไม่ไหวอะ
ค่ะ
มันเป็นกีฬาที่ดี แล้วอย่างสังคมกอล์ฟเป็นสังคมที่ดี
พี่ปายบอกว่าต้องมีน้ำใจนักกีฬา ไม่รู้ว่าพี่ปายจำได้ไหมตอนนั้น ตอนที่เรา ตอนนั้นเจอพี่ที่ขับเฮาส์พอดี แล้วแม่หนูก็บอกเนี่ยน้องแบบตื่นเต้นมากจะได้ออกกับพี่ปาย พี่ปายเก่ง แต่พี่บอกหนูว่าแบบจะกลัวพี่ทำไมเราก็เป็นคนเหมือนกัน
อืม
เรามีสองมือเหมือ่นกัน
นี อุ้ยหล่อขนาดนี้เลยเหรอ <laughs>
คือแบบน่ารักมาก ใช่ใช่ตอนนั้นแต่ว่าพี่คือเป็นคนสม่ำเสมอ เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น แบบตอนพี่เก่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พี่ก็เหมือนเดิม friendly
นี่ไม่เย่อหยิ่งเหรอไม่ไม่มั่งมั้งไม่
ไม่มี
เก่งไหมกระดิกกระดิกไหล่นิดนึง
<chuckles>
ไม่หรอกเพราะเพราะพี่รู้
ก็คือเกือบซีเรียสแล้วไง <laughs>
เพราะกอล์ฟอ่ะมันมันมีมันอย่างหนึ่งมันมีความแบบ มันไม่มีอะไรแน่นอน มันคือชีวิตหนึ่งชีวิตชีวิตหนึ่ง
จริงค่ะ
ไม่มีอะไรแน่นอน วันหนึ่งคุณเก่งคุณก็ไม่เก่งได้แล้วพี่ก็ดีใจที่เห็นป๊อปแบบ hap happy ในอาชีพที่ในทางที่เลือกอะไรเงี้ย
ค่ะ
อะไรที่เราไม่ enjoy เราไม่ไม่ happy ก็อย่าไปทำมันแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ
เราชีวิตทุกคนมีทางเลือกทั้งนั้นเลย เออเลือกให้มันถูก
อืม
พี่ก็รู้สึกว่า เออ พี่เลือกถูกเลยที่กลับมา ถ้าสมมตินะวันนี้พี่ยังอยู่ L อยู่ ทำอะไรอยู่วะ เออทำอะไรอยู่วะ
<chuckles>
แล้วก็จะไปได้แค่ไหน จะเป็น จะเป็นคนที่สดใสแบบนี้ไหมเพราะว่า
อืม
ความเป็นตัวเรามันตลกอยู่แล้วอะเฮฮา จะไปเฮฮากับใคร คุยกับหมาใน housing หรอ มันไม่ไม่ไม่ได้ไม่น่าจะเป็น
<chuckles>
moment ที่ happy ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็จะไม่ได้เจอ
<laughs> คนที่ป๊อปบอกว่า อุ๊ย พี่คนนี้ดูแพงอะจะได้ไหมที่ที่เราเที่ยวกัน
<laughs> พี่เอาเลยคนนี้แหละ <chuckles> หนูว่าคนนี้ดี <laughs> ตอนนี้มานั่งอยู่นี่ค่ะ
<laughs> ตอนนี้เขานั่งอยู่นี่แล้ว
เบื้องหลังความสำเร็จ
ใช
ของโปรปาย
่เขาเหนื่อยมากนะ เขาเดินเดินแบบ ไอสนามเกาหลีล่าสุดก็คือเดินขึ้นเงี้ย
อือหือ
ไม่มีลงเลยอะลงแล้วเขาก็ขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆจนเหลือแปดเก้าค่อยลง
<chuckles> <laughs>
จริงมันเหนื่อยมากปอ้เป็นเป็นสนามที่แบบเหนื่อยที่สุดในชีวิตที่เล่นอยากให้ปอไปเดินมากเลยน้องอาจจะปูดเท่านี้
โอ
จริงคือแบบโหโหดมากเลยอะ
<laughs> พี่ปายอยากอยากทราบ activity ของพี่ปายละอันนี้เป็นเอ่อชีวิตนอกสนามกอล์ฟพี่ปายแบบมี hobby อะไรที่สนใจเป็นพิเศษไหมคะ
จริงๆจริงๆชอบร้องเพลงนะ ถึงจะร้องแบบฟังไม่ค่อยได้แต่ว่า
เฮ้ยคุณร้องเพลงเพราะ
<laughs>
คุณร้องเพลงเพราะ <laughs>
ชอบร้องเพลง ชอบแบบคาราโอกงคาราโอเกะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ชอบแบบมีแบบ ไม่ใช่ปาร์ตี้แบบไม่ดีนะ คือแบบไปร้องเพลงสังสรรค์อะไรอย่างเงี้ยเออเบาๆอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเหมือนอ่าอ่าที่เราชอบไปค่ะ
ไม่ชอบดื่มแอลกอฮอล์
ค่ะ
มันปวดหัวใครอยู่เฉยๆก็ปวดหัวละ <laughs> มัน
วันนั้นนางบอกว่าเนี่ยไม่กินแอลกอฮอล์มาเจ็ดปีละยกบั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 ก
วันนั้น <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรไม่โคตรไม่เชื่อเลย
เก็บกดแหละ
<laughs> น้องให้ชิมก็ชิมไง
<laughs>
ไม่ได้ชอบนะ เพราะอาจจะแบบคบกับพี่อ๋อเดี๋ยวพี่อ๋อเขาไม่ดื่มพี่อ๋อไมเกรนไงไม่ดื่มเลย
อ๋อ
เลยอะเวลาแบบเขาให้แบบจิบเป็นมาเอาลิ้นแตะเอ๊ะพอละ
ชอบ <laughs> มีอะไรชอบร้องเพลงแล้วชอบดื่มกาแฟใช่ไหมพี่ไปกับพี่อ๋อไป
อันนี้ก็ไม่ได้เป็นงานอดิเรกหรอกเพราะว่า
cafe hopping
เขาชอบดื่มกาแฟชอบเดินช้อปปิ้งเดินช้อปปิ้งแบบไม่เสียตังค์อะมีความสุขมากเลย
อ่าฮะ
คือแบบไอช้อปปิ้งเออเห็นนู่นเห็นนี่
อ่า อ่าอ่า
อัปเดตแฟชั่นใดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่ค่อยซื้อหรอกเพราะว่าเวลาเราใช้เงินเงินมาหาไม่ยากเนาะก็ต้องแบบกว่าจะซื้ออะไรก็ต้องวินิจฉัยให้มันดีๆอะไรพิจารณาให้มันถี่ถ้วนมันคุ้มค่าไหม
อืม อือฮึ อือฮึ
บางทีก็แบบไม่ค่อยคุ้มค่าหรอก <laughs> แต่ก็อยากได้อะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะหมดกับไม้กอล์ฟเยอะนะชอบซื้อไม้กอล์ฟ
<laughs> เออ เออ อืมอืม
ชอบเกี่ยวกับเทคโนโลยีไม้กอล์ฟใหม่ๆเราเน้นที่แบบไม้กอล์ฟที่เราตีได้อะอืมมีสปอนเซอร์แบบติดต่อมาเราก็เราก็ยินดีนะแต่ว่าแบบเราก็อยากให้แบบ make sure ก่อนว่าเราตีได้เพราะว่าหัวใจสำคัญของเป้าหมายเราตอนนี้คือการ perform ให้ดีที่สุดอะเราไม่อยากให้แบบการ การได้รับการสนับสนุนแต่ว่าเราไม่สามารถใช้ equipment นั้นได้อะมาเอฟเฟกกับกับอ่า performance เราอะไรเงี้ยเพราะว่าเราอยากทำผลงานที่ดีอะไรเงี้ยเราก็ยังมีสปอนเซอร์หน้าอกที่ยังอยากทำให้เขาภูมิใจอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ น่ารักอ่ะ
อื ม
แล้วพี่ปาอยากฝากอะไรถึงคนที่กำลังตามหา passion ในกีฬากอล์ฟอยู่บ้างคะ
เป้าหมายมันมีหลากหลายมากเลยอะในทุกวันเนี้ยมันไม่จำเป็นต้องแบบไปเล่นถึง LPGA นะพี่ว่าคือตั้งเป้าเล็กๆไม่ต้องไปเป้าใหญ่หรอกเป้าใหญ่มันจะอยู่ตรงนี้อยู่ละแต่เรามี
อือฮึ
second choice ให้ให้ให้ทำในแต่ละวันให้ดีที่สุดเนี้ย
อืม
ถ้าเราไปได้เล็กๆเออเราค่อยไป step ต่อไปพี่ว่ามันคือการสร้างความสุขในการเล่นกอล์ฟในแต่ละวันของเรานะพอเป้ามันใหญ่มากอ่ะมันแบบเป้าหมายมันไกลเออทำบ้างไม่ทำบ้างเป้าหมายเล็กๆเนี่ยมันทำให้เราอยู่กับวินัยมากกว่าเออเราทำตรงนี้ให้ได้ทำยังไงถึงจะทำเป้าหมายเล็กๆนี้ให้ได้สมมติพี่อยากแบบอยากกลับไปเล่น
อืม
LPGA เนี่ยพี่ต้องแบบเริ่มมันต้องเริ่มพีคในใน area ใกล้ๆก่อนก็คือประเทศไทยทำยังไงอ่ะเราก็ต้องพยายามไปฝึกแข่งไทย L เออพอเราเริ่มชนะแล้วปุ๊บขยับขยายมันก็ค่อยเติบโตพี่ว่ากอล์ฟมันไม่ค่อยมีทางลัดนะมันไม่มีใครที่แบบคุณจะไปเล่นอะไรที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ L เราไม่ชนะเลยแบบไม่ได้มี
อือฮึ
no name เราไปตรงนู้นพี่ยังไม่เคยเห็นเลยนะมันก็ต้องมีมาบ้างแหละแบบให้เห็นคร่าวๆคุณต้องเป็น something some someone แล้วแหละใช่
อืม ค่ะไต่ไต่มาค่ะ
น้องจีก็ไป European หนู success อีก
แววเขาออกมาตั้งแต่แบบตอนเล่นในไทยเนาะ
ใช่คือเขาเขาเป็นคนเก่งมีทัศนคติมันสำคัญไงเขาเป็นเด็กที่เก่งแล้วก็มีความคิดที่ดีนะพี่ว่าเขาอาจจะเจริญเติบโตไปในทางที่ดีในสายอาชีพนี้อืมอยากให้เขาแบบสนุกกับมันการเป็น
อืม
world number one ทุกอย่างมันมีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอะก็คือมันมันก็เป็นธรรมชาติอะเนาะมันกีฬามันรวดเร็วอะยิ่งยิ่งไปทัวร์เกาหลีรู้สึกว่าคนนี้ขึ้นมาเก่งเอาอีกที่ขึ้นมาขึ้นมามันเยอะมันเปลี่ยนหน้ากันเร็วมาก
ค่ะ เปลี่ยน จริงๆทัวร์เกาหลีเปลี่ยนกันเร็วมาก
ที่สำคัญที่สุดพอเราสำเร็จแล้วล่ะเรา give back อะไรให้กับสังคมกอล์ฟนี้อะไรอย่างเงี้ย
อื
เออเพราะว่ามันให้
ม
generation มันแบบพุ่งเข้าไปแบบแลกเปลี่ยนอย่างเงี้ยคนไทยได้ไปเยอะๆพี่อยาก
ค่ะ
สร้างสังคมกอล์ฟให้มันเป็นแบบนั้นให้มันเป็นให้มันเป็นกีฬาหนึ่งที่สร้างเม็ดเงินเข้ากับประเทศให้เยอะๆเนี่ยมันจะดีที่สุด
อือหือ ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้สามารถติดตามพี่ปลายได้จากทางไหนบ้างคะ
จากเอ่อ ไอ จี Instagram และ Facebook นะคะอาจจะอ่าใน ไอ จี อาจจะเคลื่อนไหวในทางทางอะไรนะ Story อะไรไม่ค่อยได้โพสอะไรแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ก็เคลื่อนไหวเรื่อยๆนะคะแล้วก็ พี เค underscore คงกระพันสิบสี่
ค่ะ
ตามที่อยู่ข้างล่างนี้
ปึ้ง ยอดเยี่ยมค่ะ อี พี นี้ขอบคุณ
ไปแล้วเหรอ
โปรปลาย
ยังคุยไม่เสร็จเลย
จะไม่ไปให้ได้เลย อ่ะ
<laughs>
ใครที่ชอบ อี พี นี้นะคะ ฝากคอมเมนต์ จะได้เชิญโปรปลายมาออกรายการเราอีก ไปไปเล่นกอล์ฟกัน
โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันค่ะ
แข่งกับโปรปลาย
<laughs> วันศุกร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ POPCAST GOLF นะคะ อี พี นี้พิเศษมากๆค่ะ เพราะว่าเราได้รับการสนับสนุนจาก Nishikawa Air Thailand นะคะ แบรนด์เครื่องนอนจากประเทศญี่ปุ่น และยังเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นด้วยค่ะ แบรนด์ที่ให้ความสำคัญกับคุณภาพการนอนนะคะ แล้วก็มีศูนย์วิจัยเกี่ยวกับการนอนหลับโดยเฉพาะค่ะ ที่ก่อตั้งมาแล้วกว่า สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ปี วันนี้ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนมากๆนะคะ และท่านใดสนใจสามารถเข้าไปสำรวจได้ในเว็บไซต์ Nishikawa Air Thailand ค่ะ